สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Blox Fruits เหมือนเดิม อันนี้เป็นซีรีส์ใหม่และผลปีศาจใหม่ นั่นก็คือ นี่ไงผล spider ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่มาสเตอรี่1เลย1จริงๆ เดี๋ยวจะฟาร์มกันเลยฮะ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าผลปีศาจนี้เป็นผลปีศาจที่ผมชอบที่สุดในเรื่องวันพีซแล้ว โนหนึ่งในใจเลย แต่ไม่รู้ว่าในเกมมันจะโหดหรือเปล่า อ้าว ยังไม่ทันเลย อ่ะ ปล่อยเขาฆ่าไปฮะ เป็นธรรมดาครับ พวกล่าฆ่าหัว ปล่อยไป ปล่อยผ่านไม่สนใจฮะ แล้วก็ไปฟาร์มต่อเหมือนเดิม ตัดภาพมาตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเลยครับ ผมใช้เวลาฟาร์มไป 3 ชั่วโมง บวกลบกับโดนล่าฆ่าหัวด้วยฮะ เสียเวลาไปเยอะอยู่เหมือนกัน เริ่มกันเลยครับ สกิลที่ 1 เป็นการโจมตีใช้ได้นะครับ ฟาดเป็นลูกกรงเล็บสีแดง สกิลที่ 2 เป็นการเอาแส้ฟาดกับพื้นให้ศัตรูล้มฮะ อันนี้เหมือนยิงเลเซอร์ออกไปฮะ ultimate อ๋อ สกิลหนึ่งอะโทษที อันนี้เป็น ultimate ครับ สกิล2อีกครั้งหนึ่ง mini stun เล็กน้อย สกิล1ฮะ รวมๆแล้วก็มีสกิล3เนี่ยนะฮะที่แรงสุดละ ตอนที่ผมฟาร์มอยู่ แต่ว่าทีเด็ดมันอยู่ที่สกิล F ฮะ แต่ว่าใช้ดูชัดๆก่อนนะ สกิล2ทุ่มลงพื้น บุ้ม นี่ อันนี้ฮะยิง มันเริ่มไม่ใช่ได้แล้วฮะ น่าจะเป็นปืนใหญ่ซะมากกว่า ฟาร์มค่อนข้างง่ายฮะ สกิลส่วนใหญ่เป็นสกิลหมู่ด้วย สกิล3มาแล้วครับ สกิล F อันนี้ผมชอบสุดแล้ว ดูดูดู เหมือนบินได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันบินได้ดู เหมือนในการ์ตูนเลยฮะ ใช้ได้ยึดทุกอย่างแล้วก็บินได้อย่างอิสระ ข้ามภูเขาข้ามที่สูงได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่สูงกว่านี้ ไต่ตึกกันบ้าง ไต่ตึกก็ขึ้นได้
ว้าว
รวมๆแล้วก็ไม่ต่างจากพวกสายโลเกียที่บินได้เลยฮะ เป็นผลปีศาจอีกหนึ่งผลที่ค่อนข้างเคลื่อนไหวได้อิสระเลย เนี่ย สังเกตดีๆว่าจะเห็นเหมือนเป็นเส้นได้ฮะ เป็นไงกันบ้างครับ เนี่ยผมชอบดิ อย่างเท่อะ เอาละครับ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนผลปีศาจผลตื่นกันบ้าง สกิลแรกใช้ทั้งหมด 800 ครับ ผลที่เริ่มต้น 800 ผมก็ต้องกลับมาโลก 2 นะครับ เพราะว่าโลก 2 เนี่ย มีคนเขาช่วยลงดันนะ มันจะสบายกว่าโลก 3 หน่อย ทดสอบโลก 2 เนี่ยแหละครับ มาใช้สดๆเลย ครั้งแรก สกิลหนึ่งที่ตื่นแล้วจะเป็นยังไง ตอนแรกเป็นกรงเล็บสีแดง 3 กรงเล็บ สักครู่ฮะมันค้าง ขออีกทีฮะ มันต้องกดค้างฮะ อันนี้ผมกดทีเดียว
Nope.
เหมือนระยะจะไกลกว่าเดิมเยอะเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ สกิลหนึ่งที่เปลี่ยนแล้ว ไม่รอช้ากันเลย มาสกิลต่อไปกัน รอบนี้จะใช้เท่าไหร่ 2,500 ขยับจาก 800 เป็น 2,500 เลย ทดสอบกันเลยดีกว่า ปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว ผมขอเล่นก่อน เฮ้ย มันเปลี่ยนไปอะทุกคน ตอนนี้มันเป็นด้ายเส้นเดียวแล้วอะมันโหนสลิงเหมือนสไปเดอร์แมนเลยอะ ว่าแต่ว่าด้ายมันเกาะตรงไหนอะก้อนเมฆใช่ไหม ผมลองดูก่อน ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับ ตอนยังไม่ตื่นนี่ผมว่าดีกว่าเยอะเลย ถ้าผมให้คะแนนนะ ผมว่ายังไม่ตื่นดีกว่า ค่อนข้างอิสระกว่าเยอะเลย อันนี้มันเหมือนโหนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันมี cooldown ด้วย ผมว่ามันช้านะ ไม่น่าปรับเลย สกิลต่อไปกันเลย ใช้เงินม่วงเท่าไหร่ดี เอาเวกผลเลย 3,500 ทดสอบกันเลยสกิล2ที่เปลี่ยนไป เพื่อนๆสังเกตนะฮะว่าเหมือนจะมีเลเซอร์พุ่งไปพุ่งมาด้วย เป็นการใช้ด้ายไปบนฟ้า แล้วตกลงมา คุณนะกรงนก อ๋อกรงนกกรงนกนั่นเอง ผมจะลองทดสอบว่ามันสกิลหมู่ไหม ลาก monster สักครู่ เพราะถ้าหมู่นี่ผมจะฟาร์มต่อง่ายมากเลย ทดสอบ โอเคครับ เป็นสกิลหมู่ด้วย มาต่อกันเลยสกิลหากินกันบ้างฮะ ตอนยังไม่ตื่นนี่สกิล3ค่อนข้างดี ใช้ 4,500 เงินม่วง โอ้ โทษทีครับตื่นเต้นไปหน่อย ผมค่อนข้างชอบเลย มุมสูงกันบ้าง ได้อย่างคลั่งเนี่ยบอกเลย เรามาดูอีกรอบกันบ้างครับ โดยรวมเปลี่ยนไปอย่างเท่ สุดท้ายแล้วครับ สกิลสุดท้าย ยาวนานเหลือเกินฮะ ใช้ 6,000 เงินม่วง เป็นไงกันบ้างโอ้ damage เป็นหมื่น โคตรประทับใจฮะ ulti damage เป็นหมื่นเลยฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองดูกันบ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นสกิลหมู่หรือเปล่า ถ้าหมู่นี่ก็โอ้โหฟาร์มง่ายมากๆฮะ หลากมอนสักครู่นึง ประเดิมสกิลไปก่อน อันนี้ก็แรงฮะ อันนี้ก็แรง นี่นะพาคนนี้พาคนนี้เลย เขาแบกดันผมอะเป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า